สำนักงานกปร.สร้างเครือข่ายขยายผลการพัฒนา จัดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 12 ณ ห้องประชุมหนุมาน 1 อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นางสุพรตรีนรินทร์ เลขาธิการกปร.เป็นประธานพิธีเปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 12 พร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.และผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริจำนวน 60 คน สำนักงานกปร.โดยสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานสนองพระราชดำริมีความรู้ความเข้าใจและร่วมกันสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความยั่งยืน กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 20 มิถุนายน 2568 รวม 21 วัน โดยผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจะได้รับความรู้ความเข้าใจหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจะได้ร่วมเป็นเอกลักษณ์คนกปร.ตัวคูณซึ่งจะเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป